ทีนี้ถามถึงอุปกรณ์ร่วมที่ใช้ในระบบสักนิดหนึ่งเมื่อสักครู่นี้คุณธนาพูดคร่าวๆไว้แล้วแหละแต่ว่าถ้าจะใช้สี
ครับ ครับ อืมอืม
Stone Art เนี่ยต้องมีอุปกรณ์อะไรยังไงบ้างครับ
ครับก็ถ้าเกิดเราเราไล่ตั้งแต่การเตรียมพื้นผิวแล้วกันนะครับการเตรียมพื้นผิวของการของงานสีนะครับเอ่อง่ายๆเลยเราต้องพยายามทำพื้นผิวให้หยาบนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องมีกระดาษทราย
ครับ ครับ ฮะ
อ่ะนะครับอันดับแรกนะครับอันดับสองก็คือการทาสีการกลิ้งสีที่เป็นชั้น base นะครับชั้น
ครับ
base สีเทาอย่างที่ผมผมแจ้งไปสักครู่นะครับก็ต้องใช้ลูกกลิ้งทาสี
ครับ อืม
อ่านะครับทีนี้ชั้นสำหรับที่ทำให้เกิดลายหินขึ้นมาลายนูนๆขึ้นมานะครับก็คือชั้นตัว Tilex อี เอ็ม เอ Base เนี่ยจะต้องใช้ตัวกาพ่นสีนะครับซึ่งเป็นกาพ่นสีทั่วไปนะครับกาพ่นสีพ่นพ่นรถยนต์พ่นซ่อนรถยนต์พวกนี้พ่นเฟอร์นิเจอร์คือกาตัวเดียวกันนะครับสุดท้ายนะครับสุดท้ายก็คือตัวปืนปืนพ่นสีปืนปืน
ครับ
air spray พ่นสีนะครับสำหรับชั้น Stone Art นะครับก็จะเป็นปืนโดยเฉพาะนะครับที่เรานำเข้ามาจากต่างประเทศนะครับเป็นปืนพ่นสีกับอีกตัวหนึ่งก็คือตัวถังปรับแรงดันนะครับซึ่งถังถังปรับแรงดันตัวนี้จะจะต้องจะมีเนื้อสี
ครับ อืม
Stone Art อยู่ข้างในนะครับแล้วปรับแรงดันเพื่ออะไรครับเพื่อให้เราปรับลวดลายของ Stone Art ตามตามตามที่ลูกค้าต้องการนะครับเพราะฉะนั้นหลักๆก็จะมีอุปกรณ์ที่ต้องใช้อยู่สี่กลุ่มนะครับ
ครับ อืม
กระดาษทรายนะครับตัวลูกกลิ้งทาสีนะครับตัวกาพ่นสีนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือตัวปืนพ่น
ครับ อืม
texture Stone Art กับถังปรับแรงดันนะครับ
ครับ ครับ อันนี้ก็ไม่ต้องห่วงถ้ามีอุปกรณ์ครบทั้ง สี่ กลุ่มนี้ก็แน่นอนนะครับสามารถใช้งาน
ครับ ครับ
สำหรับเทคโนโลยีสี Stone Art ได้อย่างแน่นอน
ครับผม
ทีนี้นะครับถามนิดนึงว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเวลาที่เราใช้แล้วก็พ่นสีอะไรไปเรียบร้อยเนี่ยมันใช้กระบวนการนานไหมครับที่จะต้องทิ้งระยะเวลาในการที่แบบว่าเสร็จเรียบร้อยตั้งแต่ขั้นตอนสุดแรกมาจนถึงขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยครับ
อืม ครับ อืมก็เอ่อหลักๆแล้วขั้นตอนแรกอ่ะผมยกตัวอย่างแล้วกันนะครับขั้นตอนแรกก็รองพื้นต้องเว้นไว้สักแปดชั่วโมงนะครับขั้นตอนที่สองก็คือตัวเอ่อตัวชั้นชั้น
ครับ
base นะครับก็คือเหมือนทาสีทั่วไปนะครับเว้นไว้สัก สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับ
อืม
ขั้นตอนหนึ่งเนี่ยเฉลี่ยแล้วกันขั้นตอนแรกแปดชั่วโมงขั้นตอนสอง สาม สี่เนี่ยเว้นไว้ประมาณสามชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นหน้างานจริงๆก็คือขึ้นขึ้นอยู่กับสภาวะการทำงานด้วยนะครับเช่นถ้าอากาศค่อนข้างร้อนเนี่ยระยะทิ้งตัวเนี่ยอาจจะสั้นลงนะครับแต่ว่าถ้าโดยเฉลี่ยแล้วกันนะครับแต่ละขั้นตอนเนี่ยต้องเว้นเว้นไว้สักประมาณ
อืม ครับ อืม
สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับถึงจะทำงานต่อได้นะครับ
ครับ ครับ อย่างอันขั้นตอนแรกแปดชั่วโมงก็ใช้เวลาทำประมาณก็น่าจะวันหนึ่งได้
ครับ ใช่ครับวันหนึ่ง
วันหนึ่งเพราะว่าต้องให้แบบช่างพักด้วยอะไรด้วย
ใช่ครับ
นะส่วนขั้นตอนที่เหลือเนี่ยก็สักประมาณสองถึงสาม
ใช่ครับ
ชั่วโมงก็โดยเฉลี่ยน่าจะ
สองสาม ชั่วโมงก็
สามสี่วันได้มั้งครับ
ก็ ใช่ครับสามสี่ วันใช่ครับเพราะว่าถ้าสามชั่วโมงใช่ไหมครับก็อาจจะทำได้ทั้งขั้นตอนสอง
อืม
สามในหนึ่งวันนะครับสอง
อืม
สามแล้วสี่ก็อีกหนึ่งวันนะครับเพราะฉะนั้นก็เฉลี่ยประมาณสาม
ครับ
สามถึงสี่ วันแล้วกันนะครับเผื่ออากาศชื้นอะไรพวกนี้ด้วยนะครับอืม
ครับ ครับ อายุการใช้งานของสี Stone Art นี่นานไหมครับคุณธนาครับ
ครับ อืมจริงๆต้องต้องแจ้งอย่างนี้ครับว่าอายุการใช้งานหนึ่งมันขึ้นอยู่กับสภาวะแวดล้อมการใช้งานด้วยนะครับแต่ถ้าผมผมแจ้งโดยทั่วไปแล้วกันนะครับสี
ครับ
Stone Art ตัวนี้อยู่ได้ถึงประมาณสิบปี
สิบปีเลยนะฮะ
นะครับสิบปีนะครับถ้าเกิดว่าใช้ full system ของเรานะครับก็คือมีทั้งระบบสุดท้ายจนถึงชั้น clear coat นะครับ clear coat ก็คือชั้นที่เคลือบเคลือบเพื่อให้ตัวชั้น
ครับ
Stone Art ของเราทั้งหมดเนี่ยมันทนทานต่อสภาวะได้นะครับ
ครับ สิบ ปีนี้ต้องบอกว่าก็นานเลยทีเดียว
ครับ
นะ แต่ว่าระยะเวลาในช่วง สิบ ปีเนี่ย
อืม
แน่นอนว่าวิธีการในการดูแลรักษา
ครับ
อันนี้ก็สำคัญอยากจะให้คุณธนาแนะนำสำหรับลูกบ้าน
ครับ อืม
ที่ถ้าเกิดว่าใช้เทคโนโลยีสี Stone Art เนี่ยนะฮะ หลังจากที่ทาเสร็จไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย ระยะเวลาในการดูแลรักษาเนี่ยมีวิธีการยังไงบ้างครับ
ครับอย่างที่ผมแจ้งไปนะครับว่าถ้าลูกค้านะครับใช้งานจนถึง
ครับ
full system เลยทั้งระบบ
ครับ
นะครับมีชั้น clear coat แล้วเนี่ยต้องบอกว่าการการดูแลรักษาเนี่ยไม่ยากนะครับถ้าเปื้อนเปรอะอะไรพวกนี้สามารถเช็ดล้างทำความสะอาดได้เหมือนสีทั่วไปเลย
ฮะ
นะครับแล้วก็สภาวะเรื่องแดดร้อนฝนความชื้นตัวนี้ทนทนทานได้อยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่า
ครับ
เรียนตามตรงแล้วกันนะครับถ้าเกิดว่ามีลักษณะ การปะทะแรงๆที่บริเวณพื้นผิวบริเวณนั้นจริงๆนะครับเราก็ต้องซ่อมเป็นจุด
ฮะ
อ่าก็คือต้องให้ช่างมาซ่อมบริเวณนั้นไปนะครับผมอืม
อืมเพราะว่าอย่างสีตัวเนี้ยคือใช้ได้ทั้งภายในแล้วก็ภายนอกอาคาร
ครับ และภายนอก ใช่ครับ
ภายนอกเนี่ยอาจจะแบบว่าอาจจะกร่อนได้ง่ายกว่า
ครับ
อาจจะแบบว่าเด็กๆเล่นซุกซนหรือแม้คนโตก็ตามหรืออาจจะเกิดอุบัติเหตุ
อืม ครับ ครับ
ที่เราอาจจะไม่คาดคิด อันนี้ก็ว่ากันไปในแต่ละกรณีแล้วกัน
ครับผม
อาจจะไปเข้าไปซ่อมแซม
ใช่ครับ
แต่ว่าโดยคร่าวๆก็คือถ้าเช็ดล้างทำความสะอาดนี่หมายถึงว่าเอาไปผ้าไปชุบน้ำแล้วก็เช็ดๆอย่างนั้นหรือเปล่าฮะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับอืมใช่ครับใช่ครับ
อ๋อง่ายๆเลยใช่ไหมฮะ รวมไปถึงการสามารถใช้ใช้น้ำฉีดเข้าไปทำความสะอาดได้ไหมครับถ้าเป็นภายนอกอาคาร
ฉีดน้ำ ฉีดน้ำได้ครับฉีดน้ำล้างได้นะครับถ้าเกิดเป็นเป็นน้ำลักษณะที่เป็นน้ำรดน้ำต้นไม้พวกนี้นะครับอืมฉีดได้ปกติเลยแล้วก็เช็ดล้างได้
ครับ อืม ครับอันนี้ก็เป็นวิธีการในการดูแลรักษา
นะครับ ครับ
นะฮะ เพื่อที่จะให้มีอายุการใช้งานที่ยาวนานมากขึ้น
ครับผม
นะฮะ ให้ใกล้เคียงกับที่คุณธนาได้พูดไป ถ้าใครดูแลดีๆก็ สิบ ปีหรืออาจจะบวกลบมากกว่านั้นแล้วแต่นะครับคุณผู้ชม
ครับ ครับ